มัธยมซอมบี้ 2 ซีรีส์ซอมบี้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในซีซั่นแรก เรื่องราวของเด็กมัธยมที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดจากไวรัสซอมบี้ระบาดในซีซั่นแรกได้ทิ้งปมอะไรไว้ให้เราได้ลุ้นหลายอย่าง แต่ในซีซั่น 2 นี้ก็ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเนื้อเรื่อง คงต้องรอลุ้นกันต่อไปเคาน์เตอร์คนล่าปีศาจ 2 กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ที่สร้างมาจากเว็บตูนที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในซีซั่นแรก เรื่องราวของทีมนักล่าปีศาจที่มีพลังพิเศษ คอยตามล่าปีศาจชั่วร้ายที่ซ่อนตัวอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อส่งตัวไปยังปรโลกนำแสดงโดยโจบยองกยู ยอมฮเยรัน ยูจุนซัง คิมเซจอง เกาะปีศาจซีรีส์แนวแอคชั่นระทึกขวัญสร้างมาจากเว็บตูนนำแสดงโดยคิมนัมกิว อีดาฮี และชาอึนอู เรื่องราวของชายหนุ่มนักล่าปีศาจที่มีอายุยืนยาว คอยปกป้องมนุษย์จากปีศาจชั่วร้ายบนเกาะเชจู โดยปีศาจชั่วร้ายได้พุ่งเป้ามาที่หญิงสาวกุญแจสำคัญที่จะสามารถช่วยให้พวกมันทำลายล้างมนุษยชาติได้